สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ วี อาร์ โซลเยอร์ รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ วันนี้กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ เริ่มต้นด้วยผู้บัญชาการทหารบกนะคะ นำสารอวยพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนายกรัฐมนตรี มอบแก่ข้าราชการกอรมน ขอบคุณที่ร่วมใจปฏิบัติหน้าที่ พร้อมทั้งขอให้ร่วมมือร่วมใจทำงานเพื่อดำรงไว้ซึ่งความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน ได้จัดพิธีอำนวยพรและมอบของขวัญปีใหม่แก่กำลังพลโดยในโอกาสนี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรประธานในพิธีได้อ่านสารอวยพรปีใหม่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพร้อมมอบของขวัญแก่ผู้บริหารและข้าราชการกอรมนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน พร้อมกันนี้ผู้บัญชาการทหารบกยังได้มอบของขวัญปีใหม่และอวยพรให้โอวาทแก่ข้าราชการกอรมน โดยได้กล่าวขอบคุณข้าราชการกอรมน ที่ร่วมกันปฏิบัติงานในปีที่ผ่านมาให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในด้านการแก้ไขปัญหาบรรเทาเหตุการณ์ที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกนายต่างปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทนเสียสละ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะร่วมมือร่วมใจทำงานด้วยความเข้มแข็งเพื่อให้ภารกิจสำเร็จตามเป้าหมายและดำรงไว้ซึ่งความมั่นคงสถาบันหลักของชาติสืบไป ผู้บัญชาการทหารเรือค่ะตรวจพื้นที่ทางยุทธวิธีในแม่น้ำโขงในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วยนางสิริรัตน์นินสมัยนายกสมาคมภริยาทหารเรือคณะนายทหารระดับสูงของกองทัพเรือและคณะผู้บริหารสมาคมภริยาทหารเรือได้ตรวจเยี่ยมและชมการสาธิตการปฏิบัติการทางเรือของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมพร้อมให้โอวาทและขอบคุณกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละมุ่งมั่นทุ่มเทจนเป็นที่ยอมรับของประชาชน ทั้งการจับกุมยาเสพติดแรงงานเถื่อนการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายต่างๆตามลำแม่น้ำโขงอย่างต่อเนื่อง นับเป็นผลงานที่เป็นรูปธรรมสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้กับประชาชนเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและกองทัพเรือ ที่ผ่านมาหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดตั้งเป้าหมายบรรเทาปัญหาลดผลกระทบต่อประชาชนสร้างความปลอดภัยในหมู่บ้านชุมชนและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรมตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือ มีผลการปฏิบัติที่สำคัญนับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบัน สามารถจับกุมและตรวจยึดยาเสพติด สี่สิบ ครั้ง ผู้ต้องหา ยี่สิบสอง คน ประกอบด้วยไอซ์ สองร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัม ยาบ้า สิบเอ็ดล้านสองแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เม็ด
ของประเทศชาติและกองทัพเรือ
กัญชาแปดพันสี่ร้อยสิบเจ็ดกิโลกรัม
อันเป็นที่รัก
รถยนต์สี่คัน รถจักรยานยนต์สาม
ของเราตลอดไป
คัน และเรือเพลายาวเจ็ดลำ
ส่วนพิธีประจักษ์ดังที่
นอกจากนั้นยังสามารถดำเนินการจับกุมผู้กระทำผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ ศุลกากร รวมถึงผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเป็นตัวแทนของกองทัพเรือ
กองทัพบกค่ะประกาศเลื่อนการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหาร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกสันติพงษ์ธรรมปิยะเสนาธิการทหารบกและโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าตามที่กองทัพบกได้กำหนดให้มีการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ สามถึงห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเป็นไปตามพรบส่งเสริมการฝึกวิชาทหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งจะทำการฝึกในห้วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งในพื้นที่ส่วนกลาง ณ ค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหารเขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรี และพื้นที่ฝึกในส่วนภูมิภาค และหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน รวมทั้งศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารที่ได้เตรียมมาตรการรองรับการฝึกภาคสนามเอาไว้พร้อมในทุกด้านแล้ว แต่เนื่องจากในปัจจุบัน ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้เผยแพร่ข้อมูลสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งทุกภาคส่วนได้ให้ความสำคัญต่อเรื่องดังกล่าว กองทัพบกได้พิจารณาอย่างรอบคอบเกี่ยวกับกิจกรรมของนักศึกษาวิชาทหาร จึงขอประกาศเลื่อนการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ สามถึงห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกไปก่อน จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ขอให้นักศึกษาวิชาทหารที่จะต้องเข้ารับการฝึกภาคสนามในปีนี้ ได้ติดตามข้อมูลการเรียน การฝึก และปฏิบัติตามคำแนะนำจากศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารประจำพื้นที่ และหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน เพื่อรักษาไว้ซึ่งสิทธิของตนเองในระบบกำลังสำรองต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยและกองทัพบกนะคะ ขอเชิญชวนทหารกองเกินสมัครเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษผ่านระบบออนไลน์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กองทัพบกเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ โดยผู้สนใจสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม หกสิบห้า ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช และที่หน่วยทหารใกล้บ้านท่าน ในห้วงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคุณสมบัติผู้สมัครค่ะ เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ หรือผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งยังไม่เคยผ่านการตรวจเลือกทหาร เว้นผู้จบนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สาม และทหารกองเกินที่มีอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ หรือผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านการตรวจเลือกทหารแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ รับสมัครเฉพาะผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสามารถเลือกสมัครลงหน่วยที่เปิดรับไม่จำกัดจำนวนหน่วยในแต่ละมณฑลทหารบกทั่วประเทศโดยไม่จำกัดภูมิลำเนาทหารแต่เลือกได้เพียงคนละหนึ่งมณฑลทหารบกเท่านั้น และให้ไปคัดเลือกในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มณฑลทหารบกที่ตนเองเลือกไว้ ซึ่งกำหนดการจะแจ้งไว้ในใบตอบรับการสมัครของแต่ละคนและส่งเข้ากองประจำการในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยเปิดรับสมัครชายไทยอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์โดยสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม หกสิบห้า ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับสมัครเข้าบรรจุในกองพันระวังป้องกันสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน ห้าสิบ นายและกองพันทหารสื่อสารกรมการทหารสื่อสารจำนวน สี่สิบ นาย
ต้นขบวนแถวทหารเริ่มต้นที่นี่
โรงเรียนดุริยางค์ทหารบก เป็นแหล่งผลิตทหารนักดนตรีแห่งกองทัพบก ด้วยปรัชญาที่ว่า สร้างวินัย ให้ดนตรี ดีคุณธรรม
การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเรามีเทิงวิชาสามัญ วิชาทหาร และวิชาดนตรีที่น้องน้องสามารถต่อยอดโอกาสทางดนตรีได้ที่นี่ จากการฝึกประสบการณ์จริง เช่น ร่วมวงโยธวาทิตภารกิจสวนสนาม การบรรเลงดนตรีในงานต่างๆ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้น้องน้องสามารถเข้าร่วมการประกวดดนตรี หรือ การสอบคัดเลือกเข้าเป็นสมาชิกวงดนตรีต่างๆ เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ทางวิชาชีพให้แก่เจ้าของ
โรงเรียนดุริยางค์ทหารบกของเรา เป็นตี้เฮียนประจำ ซึ่งนอกจากจะเฮียนฟรีแล้ว จะมีตึงเบี้ยเลี้ยงเป็นเงินเดือน และสวัสดิการต่างต่าง ตั้งแต่อาหาร ตี้พัก เครื่องแต่งกาย ตำราเฮียน รวมไปถึงเครื่องดนตรีที่มีหื้อสะป๊ะสะเป๊ะ ตะว่าเครื่องดนตรีไทยหรือเครื่องดนตรีสากล ไปจนถึงตลอดหลักสูตรเลยเด้อครับ
ได้รับบรรจุเป็นข้าราชการ เรียนจบสามปี มียศสิบตรี ได้คุณวุฒิเทียบเท่า ปวช
ได้รับบรรจุเป็นข้าราชการกองทัพบก ตามหมวดดุริยางค์ทหารบกทั่วประเทศไทย
ไอ้ยะ เท่ไหมล่ะ
รับรองว่าเท่นัด
คุณสมบัติของผู้สมัคร เป็นชายหรือหญิง มีอายุครบ สิบห้าถึงสิบแปด ปีบริบูรณ์ สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีเกรดเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์
มีความรู้ความสามารถทางด้านดนตรีทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า สาม เจ็ด แปด
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด สานนโยบายผู้บัญชาการทหารบกผุดไอเดียค่ะทำจุดฝากขายสินค้าชุมชนนะคะโดยเปลี่ยนด้านหน้าของฐานปฏิบัติการเป็นจุดพักริมทางให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณเส้นทางตามแนวชายแดนแม่น้ำโขงได้พักผ่อนหย่อนใจแวะเลือกซื้อสินค้าชุมชนและแวะเข้าห้องน้ำค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยพันเอกอุทัยนินเนตรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ดผุดไอเดียจุดฝากขายสินค้าชุมชนเปลี่ยนด้านหน้าฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนทำจุดพักริมทางให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ใช้เส้นทางได้นั่งพักผ่อนคลายหรือแวะเข้าห้องน้ำตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบก โดยในพื้นที่กองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง จุดตรวจบ้านนาเจริญหมู่ที่ ห้า ตำบลเหล่ากอหก อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยซึ่งเป็นการใช้พื้นที่ด้านหน้าฐานปฏิบัติการที่เป็นจุดตรวจทำเป็นจุดบริการประชาชนจุดพักริมทางให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ใช้เส้นทางได้นั่งพักผ่อนคลายพร้อมกับมีจุดฝากขายสินค้าชุมชนสินค้าทางการเกษตรสินค้าหัตถกรรมชุมชนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ของประชาชนให้ประชาชนได้นำมาฝากขาย โดยจะมีพี่ทหารที่ประจำอยู่ตามจุดตรวจที่ว่างเว้นจากการเข้าเวรรักษาการคอยเป็นคนขายให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปส่งเสริมให้ประชาชนมีพื้นที่ค้าขายเพิ่มมากขึ้นช่วยประชาชนที่เดือดร้อนจากการไม่มีสถานที่ค้าขายเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตรเกษตรอินทรีย์สินค้าชุมชนของใช้ต่างๆรวมถึงเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านผลิตภัณฑ์โอท็อปจากภูมิปัญญาท้องถิ่นเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่นและชุมชนสู่มือประชาชนทั่วไปรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ใช้เส้นทางได้แวะเข้ามาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายด้านหน้าฐานปฏิบัติการ ศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลค่ะนำผลผลิตจากโครงการทหารพันดีจำหน่ายแก่ประชาชนในราคาถูกสนับสนุนกิจกรรมงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และช่วยลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชน ที่บริเวณหน้าค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรี กองพันบริการศูนย์การทหารปืนใหญ่นำผลผลิตที่ได้จากโครงการทหารพันดีตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เปิดโอกาสให้ทหารกองประจำการและกำลังพลของหน่วยที่มีความสนใจด้านการเกษตรได้มีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการการปลูกผักอย่างปลอดภัยสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดและกระจายความรู้สู่ชุมชนในท้องถิ่นของตนเองภายในพื้นที่ค่ายภูมิพล โดยนำผลผลิตออกจำหน่ายให้แก่ประชาชนในราคาถูกเพียงกำละสิบบาทซึ่งโครงการดังกล่าวค่ะได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริของมูลนิธิชัยพัฒนามาใช้ในการดำเนินโครงการกำลังพลของหน่วยได้ร่วมกันปลูกมีทั้งผักบุ้งจีนผักคะน้าผักกาดขาวและผักกวางตุ้ง พร้อมเก็บผลผลิตออกจำหน่ายให้แก่ประชาชนให้ประชาชนได้รับประทานผักสดปลอดสารพิษราคาถูกสำหรับการนำไปประกอบอาหารแบ่งเบาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนตลอดจนเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามนโยบายของกองทัพบกอีกด้วย จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่และรายได้ของประชาชนกรมทหารราบที่ แปด ค่ายศรีหราชเดโชชัย ตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น จัดกำลังทหารศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวทางพระราชดำริ กรมทหารราบที่ แปด นำผักสดปลอดสารพิษที่ปลูกในพื้นที่ค่ายจากโครงการทหารพันดีกรมทหารราบที่ แปด อาทิผักคะน้า กวางตุ้ง หอม ผักกาด และผักสวนครัวชนิดอื่นๆ ซึ่งเก็บจากแปลงปลูกใหม่ๆทุกวัน ออกมาวางจำหน่ายให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาในเส้นทางถนนศรีหราช ในราคาเพียงกำละ ห้าถึงสิบ บาทค่ะ ซึ่งได้รับความสนใจ มีประชาชนเดินทางเข้ามาเลือกซื้อกันเป็นจำนวนมาก ทหารยังคงเดินหน้าในภารกิจดูแลเคียงข้างพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะ กองพันบริการกองบริการศูนย์การทหารปืนใหญ่ ลงพื้นที่บ้านเนินกลาง ตำบลหนองกระเท้า อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก หลังเกิดเหตุไฟไหม้เมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เป็นเหตุให้มีบ้านได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวน สี่ หลังคาเรือน ได้แก่บ้านของนายผัดศรีบุญ นายสุไกลทิพโสด นายจำลองศรีบุตตา นายเดชานนทโคตร ความเสียหายในขณะนี้คือไม่สามารถที่จะนำสิ่งของใดออกมาได้เลยค่ะและไฟยังได้ไหม้ไปถึงข้าวเปลือกที่เพิ่งเก็บเกี่ยวมาไว้ที่บ้าน เบื้องต้นนะคะได้มีการส่งมอบข้าวสาร ไข่ บะหมี่ น้ำดื่ม และผ้าห่มใหม่ให้กับผู้ประสบอัคคีภัย และทหารได้เข้าช่วยเก็บเศษซากความเสียหายร่วมกับชาวบ้าน ยังคงเดินทางไปมอบไออุ่นอย่างต่อเนื่องสำหรับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ผสานความร่วมมือฝ่ายปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายผู้นำชุมชน ร่วมสานต่อการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกล และแบ่งปันไออุ่น เพื่อพี่น้องชาวไทยผู้ประสบภัยหนาวในจังหวัดตากอย่างต่อเนื่อง พร้อมคาราวานไออุ่นจากกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์เจ็ด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้าจัดกำลังพลชุดคลายหนาว ร่วมกับนางบัวจันทร์จรัสสกุลสุภักดิ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยแห้งนำผ้าห่มกันหนาวไปมอบให้แก่ราษฎรผู้สูงอายุ ผู้ป่วยและผู้ประสบภัยหนาว ในพื้นที่บ้านห้วยแห้ง ตำบลพระธาตุ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก มณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่และจิตอาสาพระราชทานค่ะ มอบผ้าห่มกันหนาวและให้บริการทางการแพทย์ให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ ตลอดจนผู้สูงอายุในห้วงฤดูหนาว ที่เข้าถึงการแพทย์ได้ยากลำบาก ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ ตำบลงิ้วงาม อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีการจัดชุดแพทย์เดินเท้าไปให้บริการตรวจโรคเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ ประชาชนที่มีรายได้น้อย ฐานะยากจน ตลอดจนผู้สูงอายุในห้วงฤดูหนาว ที่เข้าถึงการแพทย์ได้อย่างยากลำบาก พร้อมกับมีการมอบยาสามัญประจำบ้าน เจลแอลกอฮอล์พระราชทาน ตลอดจนมีการเฝ้าระวังดูแลป้องกันโรคที่มากับฤดูหนาว เช่นโรคไข้หวัดใหญ่ โรคไข้หวัด โรคปอดบวม และโรคอุจจาระร่วงอย่างเฉียบพลัน เพื่อช่วยเหลือประชาชน และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ที่วัดใหม่กลอ ตำบลใหม่ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ กองพันเสนารักษ์ที่สาม กองพลทหารราบที่สาม ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้การช่วยเหลือประชาชน โดยจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่และชุดหมอเดินเท้า ให้บริการตรวจสุขภาพของประชาชน รวมถึงได้ดำเนินกิจกรรมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับประชาชน มีผู้เข้ารับบริการตรวจสุขภาพ รับคำแนะนำปรึกษา อาการเจ็บป่วยถึง เก้าสิบสาม คน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงการรับบริการทางการแพทย์ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง นอกจากนั้นยังได้จัดชุดทีมแพทย์ตรวจสุขภาพ ไปสอบถามอาการผู้ป่วยติดเตียง อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ไม่สามารถเดินทางไปพบแพทย์ได้ พร้อมกันนี้ยังได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค มอบเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ในพื้นที่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับประชาชน ทำดีเถลิงศกด้วยวิถีธรรมวิถีไทย กองพันทหารปืนใหญ่นำทีมทหารจิตอาสาค่ะ ทำความสะอาดวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ ก่อนเตรียมจัดพิธีอุปสมบท เพื่อปรับทัศนียภาพโดยรอบ ขัดทำความสะอาดบริเวณพื้นห้องน้ำ อ่างล้างหน้า รวมไปถึงฝาผนัง เก็บกวาดขยะ เศษใบไม้กิ่งไม้ต้นไม้ ทำความสะอาดพื้นบริเวณรอบวัดพระอุโบสถ และปูชนียสถาน ตลอดช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่กรมทหารปืนใหญ่ที่สี่ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานดำเนินกิจกรรมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดวัดพระอารามในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์อย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงสร้างความมั่นใจให้กับพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาปฏิบัติศาสนธรรมและเยี่ยมชมวัดอีกด้วย พันเอกณภัทรปกขออภัยค่ะพันเอกณภัทรปกป้องผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยส่งมอบอาคารบริการน้ำดื่มที่หน่วยจัดสร้างระบบผลิตน้ำดื่มสะอาดระบบ อาร์ โอ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับคณะครูอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนห้วยคดพิทยาคมจังหวัดอุทัยธานีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาด โอกาสนี้ได้ส่งมอบโครงการขุดลอกพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อการเกษตรในครัวเรือนและเพื่ออุปโภคบริโภคในหลายหมู่บ้านของตำบลห้วยแห้ง ซึ่งการขุดลอกพัฒนาแหล่งน้ำดังกล่าวจะสามารถใช้เพื่อการเกษตรในครัวเรือนและเพื่ออุปโภคบริโภคมีประชาชนได้รับประโยชน์ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ครัวเรือนประชากร ห้าร้อยยี่สิบ คนซึ่งได้รับความชื่นชมจากประชาชนว่าในยามเกิดภัยพิบัติหรือได้รับความเดือดร้อนต่างๆยามใดก็ตามหน่วยทหารไม่เคยทอดทิ้งประชาชน สำหรับช่วงวันหยุดยาวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีค่ะเราขอแนะนำนี่เลยแหล่งท่องเที่ยวทหารนะคะให้ทุกท่านได้ไปสัมผัสกันอย่างที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกองทัพภาคที่สามจังหวัดพิษณุโลกก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีพิพิธภัณฑ์ทางทหารประวัติศาสตร์เปิดให้ประชาชนได้เข้าชมติดตามรับชมจากรายงานค่ะ
ห้องวีระราชากรุงศรีอยุธยาธนบุรีที่จัดแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เมืองพิษณุโลกและพระราชประวัติของบูรพมหากษัตริย์ที่มีพระราชกรณียกิจสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเมืองพิษณุโลกเมื่อครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาอาทิสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงเสด็จพระราชสมภพที่พระราชวังจันทร์และยังทรงปกครองเมืองพิษณุโลกก่อนให้เป็นหัวเมืองชั้นเอกและสร้างประวัติศาสตร์ทำยุทธหัตถีกับกองทัพพม่าจนสามารถนำชัยชนะมาสู่แผ่นดินสยามถือเป็นเรื่องราวสำคัญที่พิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่สามได้ถ่ายทอดผ่านรูปปั้นจำลองและภาพถ่ายจำลองตลอดจนวิทยากรที่ผ่านการอบรมเพื่อที่จะได้นำความรู้มาถ่ายทอดให้กับประชาชนได้เข้าใจซึ่งนอกจากห้องวีระราชากรุงศรีอยุธยาธนบุรีแล้วยังมีห้องเทิดภูมิจักรีราชวงศ์ที่จัดแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชประวัติบูรพมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีและพระราชกรณียกิจที่สำคัญของแต่ละพระองค์โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงงานอย่างหนักในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่กองทัพภาคที่สามและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เพราะคำพูดว่าประวัติศาสตร์แล้ว คนที่ไม่ค่อยชอบคำว่าประวัติศาสตร์ หรือไม่อินกับคำว่าประวัติศาสตร์แล้วจะมีความรู้สึกว่าถอยลงไปนิดนึง ไม่ใช่เรื่องยากครับ เป็นการเรียนรู้เรื่องราวดีกว่า เป็นการเล่าเรื่องราวจากผู้ที่เรา มีพระคุณต่อเราผู้ที่เราเคารพนับถือตั้งแต่ในอดีตมา และเป็นเรื่องราวในชีวิตที่เราเกิดมา และที่เราโตขึ้นมาและมีจนถึงทุกวันนี้เป็นเรื่องราวต่างๆ
นอกจากพิพิธภัณฑ์ทหารที่รวบรวมเรื่องราวประวัติศาสตร์แล้ว อาคารใกล้เคียงกันยังมีห้องเกียรติประวัติกองทัพภาคที่สามที่จัดแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติการก่อตั้งกองทัพภาคที่สามจากจุดกำเนิดในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อแก้ปัญหาและคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆ ปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ รวมถึงมีการประมวลวีรกรรมสำคัญของกองทัพภาคที่สามผ่านโมเดลจำลองซึ่งสมรภูมิที่ถือเป็นเกียรติประวัติอันสูงสุดของกองทัพภาคที่สามคือสมรภูมิบ้านหมากแข้งที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารส่งร่วมรบด้วย
ค่ายของเรานั้นค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะตั้ง อยู่เชื่อมต่อจาก พระราชวังจันทร์ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวหลักของจังหวัดพิษณุโลกในการเที่ยวพระราชวังจันทร์การนมัสการหลวงพ่อใหญ่คือพระพุทธชินราชที่ วัดใหญ่นะครับแล้วก็เชื่อมต่อมานั้นเรามีสถานที่ท่องเที่ยวในหน่วยทหารที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรก็คือมีพิพิธภัณฑ์ทหารเป็นพิพิธภัณฑ์ของกองทัพภาคที่สามและมีพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่เป็นพื้นที่ต่อเนื่องเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งในเรื่องของเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทั้ง เกี่ยวโยงทั้งในเรื่องของประวัติศาสตร์ทางภูมิสังคมและเรื่องของประวัติการรบของ ทหารที่มีมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเพื่อเป็นอนุสรณ์และเป็นอนุสติให้กับชนรุ่นหลัง
พิพิธภัณฑ์ทางทหารกองทัพภาคที่สามแม้ว่าจะอยู่ภายในค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแต่ได้เปิดให้เยาวชนรวมถึงประชาชนทั่วไปได้มาศึกษาหาความรู้ถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยและประวัติศาสตร์ทางการสู้รบทางทหารโดยน้องๆนักศึกษาที่ได้เข้ามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่นี่ยังได้ความรู้เพิ่มเติมจากในห้องเรียนอีกด้วย
ได้ช่วยส่งเสริมให้ผมได้รู้ว่าตั้งแต่ ในสมัยสุโขทัยอยุธยาแล้วก็มาตรงกรุงธนบุรีตรงนี้นะครับได้เห็นวีรกรรมของพระมหากษัตริย์ที่ช่วยส่ง ให้ความรู้ในด้านว่าพระองค์ทรงกอบกู้เอกราชแล้วก็สร้างประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองเรามามากมายครับ
ก็รู้สึกได้ความรู้เยอะค่ะ เพราะจากที่บางอย่างทางด้านพิพิธภัณฑ์ทางด้านการกำเนิดกองทัพอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่า ความเป็นมาตั้งแต่อดีตปัจจุบันจนถึงตอนนี้นะคะ ก็มีเหตุการณ์ที่อย่างในยุคสมัยเราอย่างยุทธการ การรบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ทราบความรู้เพราะปกติอาจจะไม่มีในแบบเรียนอะไรอย่างงี้ค่ะ เป็นส่วนเสริมความรู้ได้ดีค่ะ
หากในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ประชาชนที่ยังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนสามารถมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ทางทหารกองทัพภาคที่สามหรือหากท่านไหนที่ใช้จังหวัดพิษณุโลกเป็นเส้นทางผ่านในการท่องเที่ยวก็อาจจะให้สถานที่นี้เป็นจุดพักคนพักรถและแวะมาเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ทางทหารแห่งนี้ก่อนได้ซึ่งนอกจากจะได้ความรู้ทางประวัติศาสตร์กลับไปแล้วยังได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่บูรพมหากษัตริย์ไทยมีต่อปวงชนชาวไทยอีกด้วย
และปิดท้ายรายการวันนี้นะคะ พาไปท่องเที่ยวค่ะ ค่ายของกองทัพบกนะคะ ซึ่งแต่ละที่ล้วนมีตำนานแหล่งท่องเที่ยวทางทหาร สามารถพาบุตรหลานไปร่วมซึมซับประวัติศาสตร์รากฐานความเป็นไทย ท่องเที่ยวสีขาวภายใต้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี กับสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบก วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวในหน่วยทหารเราเนี่ยจะมีหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งในส่วนของเรามีทั้งหมด สามร้อยห้าสิบห้า แห่ง แต่ละแห่งจะมีลักษณะรูปแบบแตกต่างกันไปตามพื้นที่ สำหรับเสน่ห์ของแหล่งท่องเที่ยวในหน่วยทหารเป็นประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนในรูปแบบของอนุสาวรีย์พิพิธภัณฑ์หรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์บอกเล่าเรื่องราวหรือว่ารากเหง้าของความเป็นไทยได้เห็นความเสียสละของบรรพบุรุษได้เสียสละเลือดเนื้อในการปกป้องรักษาแผ่นดินผ่านทางประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนนี้ เราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกรวมทั้งความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งมีการเชื่อมโยงกันกับทุกภาคส่วน แหล่งท่องเที่ยวของกองทัพบกทุกที่ล้วนมีตำนานไม่ไปก็ไม่รู้ก็อยากจะฝากพี่น้องไปเยี่ยมชมกันนะครับ
ฉันชอบเที่ยวเมืองไทย นั่งรถเดินเท้าไปได้ทุกที่
งั้นฉันจะชวนเธอมาลองไปเที่ยวกัน จะบอกว่ามันคงเพลิดเพลินเอาไหมไปเที่ยวด้วยกัน เราคนไทยเราก็ต้องไทยเที่ยวไทย เราคนไทยเราก็ต้องเที่ยวเมืองไทย ไปไปไปเที่ยวกันให้ทั่วไทย
พอเถอะเดี๋ยวกลับบ้านไม่ถูก
สนุกตั้งแต่เด็กเพื่อนกันตั้งแต่เล็กตูมตามกรอบหอมอร่อย ไม่มีวันเปลี่ยน
รถเหมือนกัน คนขับเหมือนกัน คนนั่งก็เหมือนกัน แต่แรง ไม่เหมือนกัน เพราะเครื่องยนต์ไม่สะอาด ใหม่บางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo อีกขั้นของ Green S Revolution Double พลังสะอาด แรงกว่าที่เคย รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม แรงสุดพลังสะอาด ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
ยกระดับมุมมองที่รอบด้าน ค้นครักด้วยข่าวสำคัญ วิเคราะห์ให้คุณเห็นภาพ ในช่องห้าข่าวเป็นข่าว กับสันติสุขมโรงศรีและอุบลรัตน์เถาน้อย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที